สามโคกเรดิโอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับคุณหมอคะและคำถามคาใจของใครหลายๆคนว่า <laughs> ทำไมคนเราต้องมีลิ้นไก่ด้วย
คุณหมอ
ก่
ไม่มีลิ้นเป็ด
อนไปถึงคำถามนะถามก่อนว่าสัตว์อื่นมีลิ้นไก่ไหมอ่ะ
อืม น่าสนใจ มีปะวะ
ดูตอนการ์ตูนอื่นๆก็แบบว่าก็เห็นมันก็วาดลิ้นไก่ใส่นะ
เฮ้ยมันต้องมี
สัตว์อื่น
โดเรมอนยังมีเลยลิ้นไก่อ่ะ
เฮ้ยเราว่า ถ้าเป็นลิงน่าจะมีนะอืม มีปะ
ลิ้นไก่ภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
ยู ล่า
ชิคเก้นทัง
ๆยูบูล่า
ไม่ใช่ ยูล่า UVU UV เนาะแล้วก็ LA อ่ะอืม UVU
ยูเหรอ
ยูล่าอืม ยูล่ามีปะวะ มีนี่ไง มี
หืม
มีลิงมี
โอ้ยเจ็บคอ
เออแมวก็มี
อืมแสดงว่ามีมาตั้งแต่
แมว มีลิ้นไก่
อืม เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมงูมีไหม
งูมันไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนม
เออจริง
แบมบี้มีลิ้นไก่เลยอ่ะ
อะไรนะ
อะไร
แบมบี้กวาง
แบมบี้ แต่เดี๋ยวก่อนแบมบี้มัน
กวาง
มีลิ้นไก่
รูปวาดไม่ใช่เหรอ
<laughs>
เรา
พอ Google คำว่า
เราได้
Uvula in animal ก็ขึ้นรูปแบมบี้มา
<laughs> เอ้าเหรอ อืม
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 เดี๋ยวนะ
มันมีหน้าที่อะไรบ้างอ่ะ
อืมจริงๆแล้วลิ้นไก่เนี่ยเหรอหน้าที่ก็
อืม
ไม่ได้มีไว้ทำอะไรหรอก <laughs> มีไว้อยู่ตรงนั้น มันเป็น
เฮ้ย
มันเป็นจุดที่เชื่อมกันระหว่างกล้ามเนื้อสองฟากมาชนกันอืม
นะ
เพราะว่ามันเป็นสองเป็นตรงกลางพอดีอ่ะ
คนเจาะด้วยอ่ะ
ใช่มีคนเจาะลิ้นไก่ด้วย อืม
เพื่ออะไรกันเนี่ย
เออแล้วเวลาเราใส่ต่างหูบางทีเรายังแบบหลุดโดยไม่รู้ตัวอันนี้ถ้าหลุด ถ้าไอ้ที่เจาะลิ้นไก่มันหลุดก็คือลงมาในคอรึบเลยดิ
อืม เออใช่ก็คงไม่ค่อยดีนะเราว่า
อืม
อืม
เออดูอันตรายแปลว่าหมอประวินก็ยังไม่เคยเจอคนเจาะลิ้นไก่ตัวเป็น
เออไม่เคยเจอตัวเป็นๆว่ะอืม
เอ้ยเราไปลอง Google ดูมันบอกว่า เออ ลิ้นไก่เนี่ยมันป้องกันการที่จะเอาอาหารและ ของเหลวเนี่ย มันแบบ ตอนช่วงที่เรากลืนอ่ะ ไม่ขึ้นไปบนจมูก
ใช่แต่จริงๆมันไม่ได้จำเป็นถึงขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้าเพดานลิ้นไก่เนี่ยมันก็คือตรงที่เชื่อมกันของเพดานอ่อนสองฟากเนาะ คือเพดานปากมันจะมีส่วนที่
อืม
เป็นแข็งๆซึ่งเป็นกระดูกอะเนาะเรียกว่าเพดานแข็ง
อืม
แล้วก็ part ที่มันไม่ได้มีกระดูกเรียกว่าเพดานอ่อนแล้วลิ้นไก่ก็จะเป็นส่วนสุดท้ายเลยของเพดานอ่อนที่มันเชื่อมออกไปใช่
อืม
ที่เราเรียกว่าลิ้นไก่ อืม ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีหน้าที่อะไรหรอกถ้าเกิดว่าเพดานอ่อนเรามันใหญ่เพียงพอที่มันจะปิดไม่ให้อาหารมันกลับย้อนกลับไปทางจมูกได้เนี่ยก็ลิ้นไก่อาจจะไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่อืม
อืมแล้วบอกว่า อืม
แล้วก็ลิ้นไก่เนี่ยเป็นอวัยวะที่สามารถตัดได้ด้วยอืม ตัดเมื่อ
ทำไมถึงจะต้องตัดมันน่ะมันมีข้อบ่งชี้อะไรถึงทำให้ต้องตัดอ่ะ
ปกติจะตัดเมื่อแบบมีเสียงกรนอ่ะคนที่มีปัญหาเรื่องการกรนนอนแล้วก็หยุดหายใจขณะหลับหรือว่าดูแล้วลิ้นไก่มัน
เออ
ดูยาวจริงๆแล้วก็น่าจะแบบ ก่อให้เกิดเสียงจริงๆอย่างเงี้ยก็จะสามารถพิจารณาตัดได้อืม
อืม
แบบนั้น
อ๋องั้นคำว่าพูดไม่ชัดเพราะลิ้นไก่เปลี้ยนี่คือมีมูลเนาะ
มี
อาจจะมีมูลนะเราว่า
อันนั้นลิ้นไก่สั้นปะ
อืม ลิ้นไก่สั้นอะไรเงี้ยหรอใช่เป็นได้ได้เพราะว่าตรงนั้นถ้าเกิดว่ามันปิดไม่สนิทมันก็ จะมีเวลาเราพูด มันก็จะต้องมีเสียงบางส่วนที่เสียงบางคำที่อาจจะต้องอยากให้อยู่แต่ในปากเท่านั้น บางเสียงอยากให้ขึ้นจมูกด้วยอย่างนี้ใช่ปะ อ่ะ
อืม
งอมอนอยออะไรอย่างเงี้ยคือถ้าจมูกเราบี้มันจะเสียงไม่มันจะมีปัญหาอะไรอย่างนั้นนะอืม ถ้าลิ้นไก่เราไม่สามารถควบคุม
อืม
เสียงให้มันอยู่แต่ในปากหรือให้มันขึ้นจมูกได้ก็น่าจะมีปัญหาเรื่องการพูดไม่ชัดอืม
อืม
จริงๆจริงๆมันไม่ใช่เฉพาะลิ้นไก่มันคือเพดานอ่อนทั้งเพดานอืม
อ๋อ มีเพื่อนเราอธิบายว่ามันคือเหมือนตอนที่ เราเป็นอะไรเขาเรียกว่าอะไรฟีตัสหรือ embryo
ฟีตัส
คือช่วงเอาเป็นว่าช่วงที่
อืม
ใบหน้าเรากำลังพัฒนาช่วงช่องปากเราพัฒนา มันก็คือเหมือนแบบ เซลล์มันก็ เออ แบ่งแบ่งแบ่งแล้วก็มันก็จะมาชนกันตรงกลาง ลิ้นไก่มันก็เหมือนแบบ ก็คล้ายๆตะกี้ที่แนทบอกว่ามันคือเหมือนเป็นไส้ติ่งอ่ะคือมันคือส่วนที่
อาจจะเป็นไปได้อืม
มาเจอกันตรงกลางอะไรเงี้ยแล้วมันก็ drop ลงมา อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาก็อธิบายให้ฟังว่า ถ้า บางคน เออ ถ้าเกิดว่ามันไม่พัฒนาแล้วมาชนกันมันก็จะกลายเป็นปากแหว่งเพดานโหว่
อืมใช่ใช่คือคนที่
ถูกปะ
หรือบางทีก็มีลิ้นไก่สองแฉก
มัน หายมันก็จะ ใช่ใช่
อะไรนะอะไรนะ
คนที่มี
หรือบางทีก็มีลิ้นไก่สองแฉก
อืม
มีเหรอแล้วมันเป็นยังไงคือหมายถึงว่า
มี ก็เกินไงสองข้างมาชนกันแต่ว่าชนกันไม่
มัน
มันเชื่อม
เป็น
ไม่สนิท
ไม่สนิท
เดียวกันใช่อืมก็จะเป็นลิ้น
แล้วมันจะมี
แต่ไม่มีผลต่อการใช้ชีวิต
ไม่มีไม่
หรือว่ามี
เนี่ยอันเนี้ยเจอเยอะนะลองไปอ้าปากใครดูแต่ตอนนี้เป็นโควิดเดี๋ยวไปอ้าปากคนอื่นเขาดูเลย
อืม
อ๋อเออขอ
แต่ว่ามีอ่ะเจอได้บ่อยๆเลยอืม อืม
อืม
เหมือนเป็นงูเลยเนอะ
มีลิ้นไก่
อืมพวกลิ้นสองแฉก
แบบ <laughs>
ว่าแต่ทำไมต้องเรียกว่าลิ้นไก่ด้วยล่ะ
มันเหมือนเดือยไก่อะ
เอาเหรอ อืม
มันจำลองภาพเดือยไก่อยู่ในปากเรา
อืม
นะว่าก็มันคล้ายสุดอะเห็นแล้วก็รู้สึกว่ามันเหมือนเลย
เป็น เอง
คิดเองอันนี้คิดเอง แต่นึกถึงตำนานที่เล่าว่ารูระหว่างปากอะมีไว้ทำไมที่ระหว่างจมูกกับคนจะมีร่องอะ
อืม อืมอืม
อืม
อืมเขาบอกจริงๆแล้วเราอะจำเหตุการณ์ตอนเราอะอยู่ในท้องได้หมดทุกคนจนกระทั่งนางฟ้ามาบอกเราว่าอย่านะแล้วก็เอานิ้วอะกด <laughs> กดตรงใต้จมูกเราเหนือปากก็เลยเป็นรอยบุ๋มมาจนทุกวัน
อย่างนั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวนะ
ใช่
ของเราไม่มีอ่ะ
มันเป็นนิทานที่เล่ามาว่าแบบอย่าพูดนะจ๊ะอย่างเงี้ยไปบอกใครนะจ๊ะ
เพิ่งเคยได้ยินนี่แหละ
เดี๋ยว
เออ
ลุงไรจำไม่ได้ไงเพราะว่าลุงไรจำไม่ได้
เหมือนกัน
เพราะนั้น อยู่ในท้องไงเลยจำไม่ได้
แต่อันนี้ไม่ใช่ความเชื่อไทยนะไปอ่านเหมือนแบบเรื่องเล่าพวกแบบฝรั่งเล่าอะว่าเด็กถามแม่แล้วแม่
อืม
ตอบแบบเนี้ยอืม
อื
อืม
ม
แต่กลับมาที่ตะกี้ที่บอกว่าเรื่องไอ้เพดานโหว่อ่ะก็จริงๆก็เป็นอีกฟากหนึ่งเนาะก็คือเป็นพวกที่มันไม่มาชนกันอ่ะมันก็เลยแหว่ง
ผลิตน้อยเกินไปเซลล์แบ่งตัวน้อยเกินไป
มันน้อยเกิน ใช่ใช่ใช่มันก็เลยไม่มาชนกันมีรอยโหว่ซึ่งก็ต้องแก้ด้วยการทำให้มันเต็มเต็มซึ่งมักจะแก้ยากด้วยแหละเพราะว่ามันเนื้อมันต้องไปเอาเนื้อจากตรงเพดานแข็งมาแทน เลื่อนขึ้นมาอะไรเงี้ยอืมไปชนเพดานออก
มันสามารถใส่อุปกรณ์เทียมได้ปะ
ได้ได้มีเหมือนกันอืมแต่ว่าไม่ค่อยเป็นที่นิยมเพราะมันค่อนข้างจะวุ่นวาย แล้วมัน อยู่ด้านหลังด้วยเนาะมันอาจจะแบบหลุดลงคอไปได้เลย <laughs> อะไรประมาณนี้ อืมไม่ค่อยนี่
อืม
นั่นแหละ
อืม
อืม อันนั้นก็คือ
เดี๋ยวนะปากแหว่งเพดานโหว่เนี่ยมันมีสาเหตุไหมหมายถึงว่า ถึงว่า
ปากเพดานโหว่ก็คืออันนั้นใช่ไหมแต่ว่าปากแหว่งน่าจะเคยเห็นกันนะปากแหว่งคือ
ระหว่างตั้งครรภ์
เอ๊ะเคยเห็นหรือเปล่า
เราเคยเห็นเราเคยมีเพื่อนที่มีปากแหว่ง
ปากแหว่งคือริมฝีปากอ่ะมันไม่
มันแบบขึ้นไป
มันไม่ชนกันอะมันแหกมันมีปัญหามันแหวะมันโหวมีร่องโหว่ซึ่งปากแหว่งกับเพดานโหว่เนี่ยจะมีจริงๆมันก็คือพัฒนาการในครรภ์ที่ผิดปกตินั่นเองอ่ะเป็นผิดปกติตั้งแต่ในท้องแม่อะไรเงี้ย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยปัญหาก็คือดื่มนมแม่ลำบาก อืม ทั้งคู่เลย
อืม
ซึ่งตอนดูดนม
เหมือนแบบจะทำให้สำลักอะไรอย่างงี้ป่ะมันขึ้นจมูกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ดูดไม่ได้หรือดูดแล้วมีปัญหาสำลัก
อืม
ส่วนใหญ่ก็ต้องแก้
อันนี้มันสาเหตุมันเกิดมาจากอะไรอ่ะ
จริงๆแล้วก็คือว่าในปัจจุบันเราก็ยังไม่รู้
เหมือนเรารู้สึกว่าสมัยก่อนเราจะพบเจอ คนที่เป็น ปากแหว่งเพดานโหว่เยอะกว่าแล้วเยอะกว่าสมัยนี้แล้วก็เราจำได้ว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เหมือนแบบ มันเจอเยอะซะจน เหมือนแบบสาธารณสุขต้องทำเป็นแคมเปญอะไรสักอย่างที่แบบคุณแม่ต้องกิน
อืม
โฟลิก
หรือต้อง อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะทำให้ลูกออกมา ไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย
คือเราว่ามั
หรือ
อันนั้น
เราจำผิดก็ไม่รู้นะ
นมีหลายๆปัจจัยมั้งมันคงมีหลายๆปัจจัยที่มันทำมันอาจจะมีสารที่มัน สารเคมีหรืออะไรด้วยก็ได้หรืออาจจะเป็น genetic จากของแม่ก็ได้หรืออะไรเงี้ยคงมีหลายๆปัจจัยหรือว่าอาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
อื ม
ของ genetic ซึ่งเป็นโรคทาง genetic บางอย่างก็ได้เรื่องทางพันธุกรรมอะนะพันธุกรรมบางอย่าง นั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้วิทยาการเราค่อนข้างดีโดยเฉพาะในการผ่าตัดซึ่งทั้งคู่แก้ด้วยการผ่าตัดได้ตั้งแต่เล็กเลย อืม มีเทคนิคมากมาย
อืม
แล้วก็แผล
เหมือนแบบเป็นเบบีแล้วก็ เย็บปิด อะไรอย่างนี้ได้เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เย็บตั้งแต่อายุไม่กี่ขวบอืมประมาณนั้นเลย
อ๋ออ๋อแต่เป็นขวบใช่ไหมไม่ใช่แบบว่าออกมาแวด
อ๋อไม่ถึงขนาดนั้นใช่อืม แล้วแต่จริงๆประมาณเป็นขวบเหมือนนั้นอืม
อืม
ประมาณแบบนั้น
จากลิ้นไก่มาปากแหว่งเพดานโหว่
อืม จริงๆมันเป็นเรื่องเดียวกันเนาะ
ได้ได้อยู่
ใช่
แถวแถวเดียวกัน
อยู่แถวๆเดียวกันใช่ไหม
เรื่องเดียวกัน อืม โอเคมีอะไรอีกไหมไม่มี <laughs> โอเค
มีอะไรต้องรู้อีกไหมเกี่ยวกับเรื่อง บริเวณส่วนตรงนี้ของร่างกายเรา
ลิ้นไก่เหรอ
อืม
ลิ้นไก่ ลิ้นไก่ก็อักเสบได้ อืม เคยมีคนไข้แบบ กิน ก้างปลาเนี่ยแหละอืมติดลิ้นไก่
แล้วก็ไปทิม
<laughs> เออติดลิ้นไก่ได้ไงไม่รู้เก่งจัง
ก็คาอยู่ตรงลิ้นไก่เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่คือมันแม่นมากเลย <laughs> ก้างปลาติดลิ้นไก่
แค่คิดก็เจ็บแทนแล้วอะ
อืม อืม
ที่คนที่หมอฟันเอาคลิปมาให้ดูว่าถ้ามีรอยแบบนี้อยู่ตรงเพดานปากข้างในหลังลิ้นไก่อ่ะ แปลว่า
อืม
ไปบวบแมลงอ่ะ แล้วเหมือนแท่งผู้ชายชนอ่ะ เขาก็จะรู้ทันทีว่าลักษณะแบบเนี้ยเพิ่งใช้ปากมา
อ๋อ
อื
ประมาณนั้น
อืม
ม
แต่ อันนี้แปลว่า
แต่เราก็ไม่รู้
อ๋อแปลว่าของหมอประวินไม่เคยเห็นแต่ว่าเหมือนวงการทันตาเขามีแบบ มีคำเรียก something อะทันตะฝรั่งอะสำหรับไอ้วงเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้
อืม
ก็เลยจะถามว่าถ้างี้มันเป็นข้อควรระวังไหมว่าอย่ากระแทกแรงหรือลิ้นไก่สามารถอักเสบได้จากการโดนไอ้สิ่งนั้นกระแทก
แล้วเราว่าได้เราว่าได้ถ้าเกิดว่าแบบแรงเกินไปหรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยอืม
หรือเปล่า ให้เล็งหลบลิ้นไก่
ไม่หรือว่าบางคนอาจจะแบบไม่ใช่แค่เนื้อเยื่อไงแต่มันมีอย่างอื่นด้วยที่ไปกระแทกอ่ะอืม
หมายถึงถ้าผู้ชายเจาะตรงนั้นก็จะเอาจริงกระแทกลิ้นไก่เรา
เข้าใจ เอออะไรอย่างเงี้ย เอออะไรอย่างเงี้ยอีกอะไรเงี้ยอืมแต่อันนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับลิ้นไก่เลยเนาะ <laughs> คือจริงๆที่ไหนก็เป็นได้ป่ะ
อ๋อหมายถึงถ้าอยากกระแทกกันแรงโอเค
<laughs> ประมาณนั้นครับ
บาย
บายสวัสดีครับ